วันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ล่วงเลยมาเป็นวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ ดิฉันขอประกาศ รางวัลชมเชยนะคะ โอกาสนี้เรียนเชิญ ท่าน นายกมิตรจันง่อม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนานวลนะคะ ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับสาวงาม สองท่านนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลชมเชย เรียนเชิญค่ะ ขอกำลังใจให้ท่านด้วยค่ะ รางวัลชมเชย หรือ
นางงามประเภท
ค่ะ ผู้ที่ได้ลำดับที่ห้านะคะ ได้แก่ ขอบคุณมากค่ะ ซาวมาในในในช่วงที่พอดีเลยนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ นางสาววรวิศราศิลาอ่อน องค์การบริหารส่วนตำบลสนม ส่งเข้าประกวดค่ะ ระพิศราศิลาอ่อนนะคะ หรือรองชนะเลิศอันดับสี่นั่นเองนะคะ รองชนะเลิศอันดับสี่ หรือลำดับที่ห้า และ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ได้แก่ นางสาวกนกพรสุราเลิศ เทศบาลตำบลสนมส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขหกค่ะ ขอบคุณท่านนายกนิจจันหง่อมนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนานวลค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี แค่เห็นรอยยิ้มนิดๆที่ท่านส่งผ่านมาให้ก็ชื่นใจแล้วนะคะ
ครับผม กราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้มอบรางวัลให้กับสาวงามในค่ำคืนนี้นะครับและเชิญท่านนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม
และ ค่ะ โอกาสนี้เรียนเชิญ ท่านนายกเฉลิมพลสมทิพย์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวมัวค่ะบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลรองชนะเลิศ อันดับสอง และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งซึ่งดิฉันจะประกาศ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งธิดาดอกจานตอนนี้นะคะจะประกาศรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ รองชนะเลิศอันดับสองธิดาดอกจาน ได้แก่ นางสาวกัลยรัตน์โพธิลุนเทศบาลตำบลสนมส่งเข้าประกวดค่ะ น้องเฟรมนะคะไม่เป็นไรนะคะลูกหลานเรา เหลือสองคนสุดท้ายนะคะ ก้าวขึ้นมาข้างหน้า สองก้าวลูก ที่เหลือนะคะ อ่าเหลือสองคนสุดท้ายก้าวขึ้นมาด้านหน้าสองก้าวลูก เบอร์อะไรกับเบอร์อะไรคะ เบอร์สามกับเบอร์สองก้าวขึ้นมาค่ะ ค่ะ รายชื่อนะคะผู้ที่ ดิฉันจะประกาศต่อไปนี้นะคะ เป็นผู้ที่ได้ครองตำแหน่ง ธิดาดอกจาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธิดาดอกจานก็คือตำแหน่งชนะเลิศส่วนคนที่เหลือก็คือ
รางวัลชนะเลิศนั่นเองนะครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ผู้ที่ได้ครองตำแหน่งธิดาดอกจานในปีนี้ได้แก่ นางสาวจินดามณีอุณานุยา ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแคนส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขสองนะคะ นั่นก็หมายความว่าหมายเลขสามนางสาวอรวีบุญโกมลองค์การบริหารส่วนตำบลหัวงัวได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ เรียนเชิญท่านนายกมอบ
รางวัลนะครับ
ค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะคะ ค่ะ
มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ด้านหน้าเลยนะลูกธิดาดอกจาน ตรงใจไหมคะ
สำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับธิดาดอกจานประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับได้แก่สาวงามหมายเลขสองนะครับนางสาวจินดามณี อุณานุยานะครับ
โอกาสนี้
ส่งเข้าประกวด
ค่ะ
โดยนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลแคนนะครับ
โอกาสนี้เรียนเชิญนะคะ นายกกิ่งกาชาดอำเภอสนมนะคะ ท่านธนสรแสนมั่นนะคะ หรือคุณนายธนสรแสนมั่น ให้เกียรติมอบสายสะพายและรางวัลให้กับ สาวงามที่ได้ครองตำแหน่งธิดาดอกจานในค่ำคืนนี้ค่ะ เชิญคณะกรรมการกิ่งกาชาดบนเวทีด้วยนะคะ